สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ แอบเข้ามาสวนนะเพื่อนๆ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับเพื่อนๆดูครับ จะเอารถกระบะมาก็กลัวจะเข้าสวนแล้วจะติดลมนะเพื่อน ก็ เอามอเตอร์ไซค์มานะเพื่อนก็รู้สึกก็ ก็ยังดีหน่อยครับ เข้ามาได้นะเพื่อนๆ ฝนตกที่จังหวัดน่านทุกวันแล้วครับ ช่วงนี้ครับเพื่อนๆ ไปดูกันครับวันนี้ก็ วันเราจะไปดูต้นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่เราปลูกไว้เราตัดหญ้าไปประมาณยี่สิบวันก่อนนะครับ โอ้ ก็เริ่มจะได้มาตัดหญ้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ หญ้าเริ่มจะรกแล้วครับ โอ้ที่เรามาปลูกปี นี่ก็โอ้ขึ้นดีครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วปลูกอ๋อจะได้เอาสายเอ็นมาตัดหญ้านะครับเพื่อนๆนี่ดูความสูงของก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ห้าสิบเซนนะครับในต้นนี้ อันนี้ก็ ออกมาประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ต้องถอนหญ้าก็ได้เพื่อนๆ อันนี้นะครับ เวลาตัดก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆเอ่อไอ้ต้นไอ้ที่มัน คุมๆแบบนี้ก็ต้องถอนนะเพื่อนๆโอ้โหยุงเยอะแล้วครับนี่วันนี้ต้องถอนถอนหญ้าก่อนครับ ถอนหญ้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ถอนแบบนี้แล้วก็ ก็ก็ตัดนะครับนี่มันจะปลอดภัยแบบนี้นะครับ ปลอดภัยดีครับเพื่อนๆไอ้ที่ขึ้นไปลกเราก็ไม่ต้องถอนนะครับ วันนี้ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินห้าวันแล้วเข้าเราจะเข้ามาตัดนะครับ ถ้าช้ากว่านี้กลัวว่า เราจะตัดลำบากนะครับ เพราะว่า เราไม่เห็นต้นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าของเรานะครับ นี่เพื่อนๆดูครับบรรยากาศวันนี้ครับ ก็เข้ามาสำรวจดูว่าเราจะตัด หญ้าเป็นอย่างไรบ้างนี่เจ้าตัวนี้ก็สูงเยอะๆเหมือนกันนะเพื่อนนี่ครับ ความสูงเขาก็นี่ก็ประมาณเกือบ หกสิบเซนได้นะครับต้นนี้นะครับ อันนี้มันปีที่แล้วได้นะครับ มาทดลองปลูกปีที่แล้ว แถวนี้ดินดีครับดินดำนะเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็ โอ้โหสุดยอดนะครับ หน้าตาเขา เอาเพื่อนๆเราคงจะล่ำลา เพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ เรามาสำรวจว่าเราจะเข้ามาตัดหญ้าเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆทีนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ